ง่ายๆนะครับเรื่องอักษรสามหมู่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเคยเรียนแล้วก็น่าจะท่องจำกันได้เคยได้ยินกันมาตั้งแต่ยังเล็กๆตั้งแต่ประถมเนี่ยเราก็เรียนเรื่องนี้กันมาแล้วอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นะครับคือการแบ่งพยัญชนะออกเป็น3กลุ่มเนี่ยอักษรสูงกลางต่ำที่จริงเนี่ยมันมีที่มาของมันอยู่แล้วมันมีพัฒนาการของมันมานานมากนะฮะการแบ่งอักษรออกเป็น3กลุ่มเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับเรื่อง เสียงพยัญชนะที่มันก้องไม่ก้องมีลมไม่มีลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็พัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งมันกลายเป็น3กลุ่มแบบนี้นะครับ อักษรสูงเนี่ยจะมีทั้งหมด11ตัวนะอักษรกลางมี9ตัวอักษรต่ำมี24ตัวซึ่งอักษรต่ำเนี่ยแบ่งออกเป็นอีก2ประเภทก็คืออักษรคู่อักษรคู่ก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมี14ตัวแล้วก็อักษรเดี่ยวอักษรเดี่ยวก็คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมีอีก10ตัวด้วยกันทีนี้เนี่ยเรื่องอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์เนี่ยมีประโยชน์เอาไปทำอะไรมีประโยชน์ในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์เวลาที่เราผันเสียงวรรณยุกต์เนี่ยอักษรสามหมู่เนี่ยจะผันเสียงวรรณยุกต์ต่างกันนะครับ ทีนี้ปกติแล้วเวลาที่เราเรียนรู้เรื่องอักษรสามหมู่เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการท่องจำเพื่อจำแนกอักษรสามหมู่สูงกลางต่ำออกจากกันเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการท่องจำมาตั้งแต่เล็กๆถูกไหมฮะเช่นอักษรกลางอันนี้ทุกคนต้องท่องได้แน่นอน ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งทุกคนต้องเคยท่องนะฮะอีเด็กนี่ตายที่ไหนไม่ตายไปตายบนปากโอ่งอีไก่นี่ก็เป็นฆาตกรมาตลอดกาลเนาะอักษรสูงเราก็จะท่องว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันน่ากลัวมากกล้าไปเอาไหมฮะแล้วก็อักษรต่ำเดียวนะเราก็จะท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมรีโลกอย่างเงี้ยเราก็จะท่องท่องท่องกันมานะฮะทีนี้ครูมีเทคนิคมานำเสนอเทคนิคนี้เราจะไม่ต้องท่อง เราจะไม่ต้องท่องแบบเมื่อกี้เลยขอย้ำว่านี่คือเทคนิคเทคนิคนี้อาจจะช่วยนักเรียนได้แต่มันก็อาจจะไม่ได้ถูกตามหลักการทฤษฎีอะไรมากมายแต่มันก็จะช่วยนักเรียนที่ไม่อยากท่องจำเนี่ยให้สามารถจำแนกอักษรสามหมู่ได้อย่างง่ายๆนะฮะทีนี้เทคนิคของครูทำยังไงเทคนิคของครูก็คืออยากจะรู้ว่าพยัญชนะตัวนั้นเนี่ยเป็นอักษรสูงกลางหรือต่ำเนี่ยให้ผันเสียงพยัญชนะตัวนั้นเช่นเราอยากรู้ว่าชอช้างเนี่ยเป็นอักษรสูงกลางต่ำให้เราผันคำว่าชอซะ เราก็ผันไปชอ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 เราก็ผันเงี้ยนะชอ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  ผันแล้วอะไรที่มันอยู่ซ้ายสุด เป็นอักษรต่ำ อะไรที่มันอยู่ขวาสุดเป็นอักษรสูงแต่ถ้ามันผันแล้วซ้ายกับขวาไปเจอตัวเองเป็นอักษรกลางอ่ะพูดอย่างนี้งงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันเนาะสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าพยัญชนะเหล่านี้เป็นอักษรอะไรให้เราผันเสียงพยัญชนะตัวนั้นเริ่มต้นที่ตัวแรกขอไข่ อยากจะรู้ว่าขอเป็นอะไรก็ผันคำว่าขอซะนะก็จะเป็นเวลาเราจะผันคำว่าขอเราต้องเริ่มที่อะไรอ่ะก็ต้องคอถูกไหมคอ คอ ข้อ คอ ขอ ใช่ป่ะเราผันคอ ขอ ข้อ ขอ ขอ อันนี้อยู่ทางซ้ายสุดเป็นอักษรต่ำ คอควายเป็นอักษรต่ำ อันนี้อยู่ขวาสุดขอไข่เป็นอักษรสูง จบแล้ว คอควายเป็นอักษรต่ำขอไข่เป็นอักษรสูงจบ และคอควายเธอสังเกตนะคอควายเมื่อผันไปแล้วเนี่ยมันจะไปเจอกับขอไข่แปลว่าคอควายมีคู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นคอควายจึงเป็นอักษรต่ำคู่นั่นเองเห็นไหมไม่ได้ยากเลยอ่ะดูชอช้างชอช้างเราก็ผันชอถูกไหมก็ต้องเริ่มต้นที่ชอถูกไหมฮะชอชอช่อชอ ชอ ถูกไหมชอก็เป็นอักษรต่ำชอชิงก็เป็นอักษรสูงแค่นั้นเองอ่ะสอเสือเวลาจะผันสอเสือก็ต้องซอ ถูกไหมซอซ่อซอสอ เพราะฉะนั้นซอโซ่เป็นอักษรต่ำและสอเสือเป็นอักษรสูง นะฮะเข้าใจยังอ่ะต่อไปวอแหวนลองผันคำว่าวอซิก็จะเป็นวอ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  วอ ไปเจอวอ วอมีไหม วอมีไหมไม่มีถูกไหมวอไม่มีเพราะฉะนั้นวอแหวนเป็นอักษรต่ำที่มันไม่มีคู่อ่ะเพราะฉะนั้นวอแหวนก็เป็นอักษรต่ำเดียวไงจ๊ะเพราะว่าวอมันไม่มีถูกไหมล่ะอ่ะนอหนู นอ นอนอนอหนออ่ะเจอหนออีกแล้วหนอก็ไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นนอหนูจึงเป็นอักษรต่ำเดียวเพราะมันไม่มีคู่นั่นเองเห็นไหมฮะว่ามันไม่ได้ยากเลยถูกไหมครับมันไม่ได้ยากเลยอ่ะทีนี้มาดูอักษรกลางบ้างอักษรกลางจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้เพราะว่าหลายคนน่าจะท่องไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งได้น่าจะมีปัญหากับอักษรสูงอักษรต่ำมากกว่าถูกไหมฮะทีนี้เราลองมาดูก็ได้อักษรกลางเวลาผันมันจะไปเจอตัวเองคำว่าเจอตัวเองแปลว่าอะไรก็คือมันจะเป็นแบบเนี้ยบอ บอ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 มันก็จะไปเจอบอใบไม้ที่เป็นตัวเองเหมือนเดิม หรืออย่างจอก็จะเป็นจอจอจ้อจอ จอมันก็ยังไปเจอตัวเองแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นอักษรกลางนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะนักเรียนลองทำดูว่านักเรียนพอเข้าใจไหมนะฮะว่าเรียนพอเก็ตหรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติยังไม่เข้าใจก็ดูซ้ำอีกรอบนึงเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองนะครับอ่ะลองดู